แป้งไปพูดอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวถ้าเกิดอาจารย์เขามาได้ยินเนี่ยนะเดี๋ยวเขาก็จะโกรธพวกเราเอาหรอก
ไม่ได้ยินหรอก
ทำให้พวกเราเนี่ยนะอดได้เบี้ยเลี้ยงกันทั้งวงหรอกเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้ที่เราอะไรก็ไม่รู้ใช้กันอย่างอดอดอยากอยากๆเนี่ยนะเพราะ
เพราะอาจารย์
และที่เรา
เขาชมครู
มืดค่ำดึกดื่นไม่ได้กลับบ้านไม่ได้กลับช่องไม่ได้กินข้าวไม่ได้นอนเนี่ย
เพราะอาจารย์
ชื่นชมครูลูกศิษย์ที่ดีก็ต้องอย่างนี้
เนี่ยนะ
ต้องชื่นชมอย่างนี้
แล้วที่ เราไม่ได้ไปเที่ยวงานดอนเนี่ยนะก็เพราะใคร
พูดเรื่องจริงทั้งหมด
เพราะอาจารย์
เพราะอาจารย์
เป็นความพูดจากใจจริง
แล้วต้องมาซ้อมเพลงอีแซวเนี่ยนะ
ชื่นชม
น่าเบื่อน่าเบื่อทุกวันเนี่ยเพราะใคร
เพราะอาจารย์
เพราะอาจารย์
แล้วคิดดูสิว่าถ้าเกิดไม่มีอาจารย์เนี่ย แล้วเราจะได้อะไร ถ้าไม่มีอาจารย์นะตังค์ทั้งหมดก็เป็นของพวกเราไง
ใช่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 
ของพวกเรา
ไม่รู้
ไม่รู้
ลูกเฟิร์นขยับถอยหลังนิดนึงลูก
นี่คนแก่ที่ไหนเนี่ย
อาจารย์
จ๋า
เมื่อกี้ผมไม่ได้พูดเลยนะอาจารย์ทุกคนเป็นพยานได้เลย
อ๋อนี่อาจารย์
เฮ้ย
พยาน
ตัวจี๊ดเลยแหละ
ครับ
เมื่อกี้น้องพล
อาจารย์คะ
ผมไม่ได้พูด
ขา
หนูมีอะไรจะบอกอาจารย์ค่ะ
เลย
บอกมาเถอะลูกยุ
ก็คือว่าหนูจะบอกอาจารย์ว่า
จ้ะ ว่า
ทั้งวงเนี่ยนะคะหนูว่ารักอาจารย์ที่สุดเลยค่ะ
ค่ะ ครูก็เห็นอย่างนั้นแหละ
ใช่ใช่
ใช่
ถ้าอาจารย์ไม่เชื่ออาจารย์ถามไอ้แป้งดูสิคะ
ก็มีหนูกับแป้งนี่แหละที่รักครูจริง
จริงจริงค่ะ งงนะคะก็เห็นพี่ลุงหนูกับแป้งที่รักอาจารย์จริง
จ้ะ ครูเชื่อลูกครูเชื่อ
ใช่ค่ะ
ถ้าอาจารย์ไม่เชื่อก็ลองถามท็อปดูสิคะ
ใช่เนี่ยท็อปนี่คนหนึ่งเชื่อแล้วลูก
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับนอกจากจะมีผมนะรักอาจารย์
อืม อืม อืม
พี่ก็รักพี่แป้งก็รักไม่เชื่อก็ลองถามเจดูสิครับอาจารย์
นี่เจเนี่ยเห็นเจเนี่ยเชื่อรักครูจริงเจเนี่ย
ใช่เลยครับอาจารย์ทั้งวงเนี่ยมีพี่แป้งพี่หนูพี่ท็อปและก็ผมนี่แหละครับที่รักอาจารย์จริง
เอ อ ใช่หนูรักครูจริง
ใช
ถ้าไม่เชื่อนะครับอาจารย์ถามไอ้พลดูได้จ้ะ
่
ถามให้พลได้คน
จริง
ถามคน
หนึ่งถามพลคน
จริงครับอาจารย์ทั้งวงก็มีพี่ท็อปมีพี่ลูกหนูมีพี่แป้ง
ครับ ไอ้หาตังค์จะไม่พอนี่ชักเยอะใหญ่เนี่ย
มี ผมเนี่ยแหละครับไม่เชื่อถามพี่วาเลยก็ได้ครับ
เหรอ วายคน
ใช่ครับอาจารย์ตั้งวงก็มีผม
โทรศัพท์ติดต่อ 10 กว่าครั้งไม่รับเลยรักครูมาก
มีเจ
เออ
มีพี่แล้วก็มีน้องพลมีพี่ท็อปพี่หนูพี่แป้งไม่เชื่อถามพี่เฟิร์นนี่ครับ
ชักมากอะเนี่ยชักมาก เอ้า ชักมากตังค์ยังไม่พอนะลูก สตังค์ยังไม่พอสตังค์ยังไม่พอขา
อาจารย์คะ ในวงเนี่ย
ค่ะ
ไม่มี
จ้า
ในวงนี้นะคะ
จ้าเฟิร์น
มีหนูมีแป้ง
จ้า
มีพี่ลูกหนูมีท็อปมีน้องพลมีน้องวามีน้องเจ
จ้า เออ
ถ้าไม่เชื่อก็ลองถาม ไอเบียร์ดูสิ
คือจริงๆขอบใจ
ค่ะสรุปแล้วรักกันทั้งวงเลยค่ะอาจารย์
ที่มาช่วยงาน
อาจารย์โดยเฉพาะหนูเนี่ย
ขอบใจที่มาช่วยงานครู
อ้าวไม่มีค่าตัวเหรอคะเนี่ย
ไม่มี
โอ้ยงั้นกลับเถอะ
เดี๋ยวจ่ายแน่นอนวันที่26
โอ้โห งั้นต้องรีบอยู่
สวัสดี ท่านที่มีเมตตา
มีเมตตา
เพลงพื้นบ้านมาจากสุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
พื้นบ้านมาจากสุพรรณบุรี ลูกหลานคนใหม่ลูกหลานเรา จะมาแทนคนเก่าเจ้าของที่ เวลาหมุนเวียน เปลี่ยนไปหายใจไม่หยุดอยากจะฝากคำพูดคำดีๆเมื่อคนรุ่นหลังเจริญวัยเข้าสู่วัยชราไม่มีลูกหลานมาตอบแทนที่หากไม่มีทายาทเพลงคงขาดตอนเลย
คงขาดตอน
ใครเล่าแต่ก่อนแต่กี้ไม่มี
ที่ไม่ม
คี นแต่ก่อนแต่กี้ไม่มีหากไม่มีคนเก่าไม่มีลูกหลานจะสืบพืชทอดพันธุ์อย่างไรนี่คนเก่าๆจากไป สลายชีวิตลมหายใจหมดฤทธิ์ ไม่มีชีวิตกลายกลับเป็นเท่าทาน
เป็นเท่าทาน
รอวันลูกหลานที่พอมี
ที่พอม
รอีวันลูกหลานที่พอมี มาสืบทอดต่ออายุวันนะให้เพลงจะคงอยู่อีแซวอยู่คู่สุพรรณบุรีหากไม่มีลูกหลานที่โดดเด่นแล้วใครจะเล่นเจ้าของที่หากอีแซวต้องหายไม่เป็นที่ประจักษ์
ที่ประจักษ์
เสียเอกลักษณ์ของดอนเจดีย์
ดอนเจดีย์
เสียเอกลักษณ์ของดอนเจดีย์ขอบคุณผู้ปกครองทุกๆท่านอนุญาตให้ลูกให้หลานที่อยู่บนเวทีลำบากตรากตรำกันก็มานาน18 ปีพ้นผ่านแล้วน้องพี่วันนี้เทนทีวี มาถึงสุพรรณ
สุพรรณ
เอาความในใจนั้นออกมาบอกสักที
ยแล้วสักที
เอาความในใจนั้นออกมาสักที ช่องนี้ช่องเดียวพี่น้องจ้า ทั่วไทยเห็นหน้าและกันไปทุกทีเขาอนุรักษ์วัฒนธรรมไม่เสื่อมสูญบอกกับคุณดูช่องนี้เขาเก็บของเก่าทั่วประเทศไทย
ประเทศไทย
กลัวจะสูญจะหายไปทุกที
แล้วทุกท
กลัวีจะสูญจะหายไปทุกที ไม่มีสูญถ้าคุณเปิดพบคุณที่เคารพเปิดเทนทีวีดู โทรทัศน์ ดาวเทียมผ่านเคเบิลตลอด24 ชั่วโมงเพลิดเพลินแล้วก็สุขีได้อนุรักษ์ของเก่าถึงจะโบราณ
แล้วโบราณ
เก็บไว้เป็นตำนานของสุพรรณบุรี
สุพรรณบุร
เจ้าช่อมะกอกดอกจำปี
ี ดอกจำป
จะเปลี่ยนีจากกลอนลีไปเป็นกลอนลา
แล้วกลอนลา
เปลี่ยนจากกลอนลี ไปเป็นกลอนลาศิลปะพื้นบ้านถึงเป็นของเก่า ให้ยังอยู่กับเย้าเฝ้าเรือนนา ยังมีอีกหลายเพลงที่เคยร้องเล่นบางเพลงโดดเด่นยังมีคนหา เพลงชอยอีแซวว่าตามแนวจำกัดแล้วก็ยังมีลำตัดที่ท่านเมตตา เพลงพวงมาลัยใกล้จะเหลือน้อยเพลงนี้ไม่ค่อยมีคนหา ยิ่งเพลงขอทานแล้วอยากจะบอกไม่เห็นมีเพลงก็บอกอยู่ในทุ่งนา เต้นกำรำเคียวหนุ่มสาวไม่มีเพลงเกี่ยวข้าวไม่ได้เฮฮา อีกทั้งเพลงเรือว่าที่เคยแจวเล่นในเมื่อคืนวันเพ็ญไปอยู่ที่ไหนนะเพลงเก่าๆของเราจะสูญ
แล้วจะสูญ
ที่เราได้บุญเทนทีวีเข้ามา
แล้วเข้ามา
เราได้บุ ญเทนทีวีมาอนุรักษ์ของไทยไปทั่วประเทศ ไปกันทุกขอบเขตเขาเรียกหา ไม่ว่าจะอยู่ภาคเหนือภาคกลางอีสานใต้เทนทีวีไปเก็บภาพมาก่อนที่เอกลักษณ์ของเราจะสูญบอกกับคุณเยาวชนทั่วหน้าให้กลับมาดูของเดิมภูมิปัญญาท้องถิ่น
แล้วท้องถิ่น
สองหูได้ยินสองตามองมา สองหูได้ยินสองตามองมาหนึ่งสมองต้องคิด ผลิตหรือสองเท้าสองมือแกว่งไกวหา ฝึกหัดตำนานเพลงพื้นบ้านบรรจบไม่ต้องเรียนจนครบเอาแค่พอมีหน้าตาเสียดายของเก่าบ้านเราจะสูญ